เป็นเบาหวานมากี่ปีครับ
ไม่ทราบเป็นกี่ปีแต่ว่าตรวจพบเลย พอตรวจก็พบ
พอตรวจเมื่อไหร่ครับ
เพราะ กุมภาปี55
กุมภาเมื่อปี55ที่ไปตรวจเพราะอะไรฮะ
มันเกิดแผลที่นิ้ว
แผลที่นิ้วเท้า
เท้าข้างซ้าย
ครับ
น่าเกลียดมาก
เป็นแผล
<laughs> เป็นแผลแบบแผลเรื้อรังแผลเหม็นแผลประเภทเน่า
มันเกิดจากอะไรโดนอะไรบาดหรืออะไร
ตอนนั้นคิดว่า ไปช่วยน้ำท่วม
ไปช่วยน้ำท่วม
แผลติดเชื้ออะไรเงี้ย
อ่า ฮะ แล้ว
ไปพบแพทย์แพทย์บอกว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วมีแผล
คือมันเป็นนานมากจนไม่หาย
ก็ ไม่ใช่ครับอยู่ดีเป็นขึ้นมาเลย
อ๋ออยู่ดีก็เป็นขึ้นมาเลย
เป็นขึ้นมาเป็น รวดเร็วมาก
ครับ
คือจากนิดเดียวมันจะลามบุ๊บขึ้นมาเต็ม ทั้ง ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ยเป็น
เอออือฮะ
เหม็น
คือเน่าอ่ะว่างั้น
เน่า เราก็ไปหมอบอกคุณนอนโรงพยาบาลเถอะ
นอนโรงพยาบาลเถอะ
เพราะ ลักษณะไม่ดี
เอ๊ะหมอก็แปลกอยู่ดีชวนนอนโรงพยาบาล
<laughs> เพราะ
อ่าฮะ
ว่าที่ฝ่าเท้ามันเกิดอาการบวมด้วย
อ๋อ
มันลุกลาม
ก็ใส่รองเท้าก็ลำบากเดินก็ลำบาก
ครับ
ก็กะว่าคุณหมอบอกเลยว่าเบาหวาน
ครับขอ
น้ำตาลสูงเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นก็200กว่า
คุณหมอบอกไหมครับว่าใช้เวลารักษานานแค่ไหน
ไม่ได้บอกผมเป็นอยู่ <laughs> นอนลงมานี่ประมาณเกือบ7 เดือน
อุ้ย แค่แผลที่นิ้วชี้เหรอฮะ
ครับ
นอนอยู่7 เดือน
ครับอยู่ห้องไอที่อยู่24 คืน
โอ้ไม่ตกใจเหรอฮะ
ก็น้ำหนักลดลงเร็วมากผมเหลือ30 กว่ากิโลเองนะครับตอน
โอ้โห คุณลุง
<laughs>
ต้องบอกว่าคุณพี่อะฮะต้องเรียกคุณพี่อ๋อห้ามเรียกคุณลุงนะฮะคุณพี่นะ <laughs> นอน
ได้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  พอดี
ICU 24 คืน
ครับ
น้ำหนักเหลือ30กว่า
ครับ
37โล
30ประมาณ37 38โล
คุณหมอบอกว่ายังไงครับถึงจะรักษาหาย
ตอนนั้นคิดว่าคุณหมอขอให้ผมเซ็นนะ คราวนี้ผมในปากเนี่ยมันใส่สาย ช่วยหายใจจมูกก็ ใช้อาหารทานอาหารทางจมูกแล้ว
อ่าอ่า
แล้วคราวนี้ก็ คุณหมอให้กระดาษมาเซ็นว่ายอมให้ตรวจทุกอย่าง เขาก็เอา เนื้อเยื่อจากปอด กระเพาะ ตับ ทุกอย่างเนี่ยเอาไปตรวจหาสารมะเร็งองค์เอดไปหมดเรียบร้อยก็น้ำหนักลดลงผิดปกติ
ไม่ตกแบบไม่ตกใจเหรอว่า
ผม
อะไรวะกับไอ้แค่เจ็บเป็นแผลนิ้วแค่นิ้วเดียวนี่ล่อสัก24คืน
แล้วก็ตอน124คืนนั้นตอนนั้นเขาจะเจาะ คอ
เจาะคอด้วย
ก็ถอดเครื่องช่วยหายใจผมเสียชีวิตไปประมาณ4 นาที47 วิ
โอ้
แล้วก็มีการกู้ชีวิตขึ้นมาเสร็จแล้วก็หายใจได้
อืม
ก็ขอกลับบ้าน บอกก็อยากไม่อยากตายโรงพยาบาลนะครับขอกลับบ้าน กลับบ้านก็มาพบ กับญาติแฟน
ครับ
เขาก็พาไปหาอะไรยาที่ว่าอะไรสีฟ้าเนี่ยมากิน ผมน้ำยังเหม็นเลยกินไม่ได้แม้กระทั่งน้ำมาได้ยา
อืมอืม
อะไร อาหารเสริมมาแล้วกันนะที่เขาเรียกอาหารเสริมไปโฆษณายาครับ
อ่า อ่า
กินอาหารเสริมตัวนี้ประมาณ3 วันผมทานข้าวได้
ทานสีฟ้าเนี่ย
รอด ครับ
3 วัน
ประมาณ3 วันรอด
ทานข้าวได้
ครับตอนนี้
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือ แผลที่เท้าก็ยังไม่หาย
ครับ
แต่ขอกลับบ้าน
ขอกลับบ้านเพราะไม่ไหวอยู่โรงพยาบาลสุขภาพจิตมันหลายเดือนจะเป็นปีนะ
แล้วเห็นบอกว่าคุณหมอจะต้องตัดเท้านี่คือ
ตอนนั้นมันตอนนี้ข่าวแล้วมันจะน่าเกลียดผมแผลหายแล้วนะ
ครับครับ
หมอก็กรีดฝ่าเท้านี่ เอาหนองออกเอาแบบ แผลที่เนื้อร้ายอ่ะ
แผลอ่า
แล้วก็ทำแผลอยู่ไงหู6-7 เดือนไม่ไหวอ่ะ
อ่าฮะ ทำทุกวัน
ทำทุกวันกลับมาบ้านเนี่ยผมก็ได้แฟน ทำแผลทุกวันแล้วก็ มากินยาตัวเนี้ย
อืม
มันก็ เอ๊ะ มันค่อยๆไอ้นิ้วมันลามมาขาขวานะ
ขาขวาก็เป็น
ขาขวานี่นิ้วก้อยกับนิ้วก้อยผมไปหาหมอศัลยกรรมหมอนะครับบอกเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง มันก็หลุดนะ
นิ้วเหรอ
ครับ
เออ
ตอนแรกจะผ่าตัดแล้ว
ดูดีเหมือนดีใจนะฮะ
ผมก็กลัว ไม่อยากผ่าตัดแล้วมันหลุดนิ้วก้อยหลุดหายไปอีกนิ้ว
เหลือ9 นิ้วนะฮะเออ
เหลือไม่ใช่แถบนี้2
แถวข้างนี้เหลือ2 นิ้ว
ข้างนี้ไป2
ข้างนี้หลุดไปแล้วสอง ข้างนี้หลุดไปอีกหนึ่ง
1ทั้งหมด3 นิ้ว
หลุดไปเลยเหรอ
อันนี้ตัดออก เพราะมัน
มันเน่า
เน่า
โอ
มันเน่า
้
อันนี้ก็แบบว่า ได้ ยาตัวที่
อ่าได้บิมของเราเข้าไป
เนี่ย ตัวนั้นทำให้แบบประมาณ ใช้กินเมื่อประมาณสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราผมหายแล้ว
เฮ้ยอยู่โรงพยาบาล7 เดือนไม่ดีขึ้น
ไม่อย่าไปโทษเขาเพราะว่าเขาก็รักษา
ไม่ ได้โทษไม่ได้โทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่ได้โทษฮะเดี๋ยว <laughs> คือ
โรงพยาบาลเขาก็ช่วย
ผมโทษคุณพี่แหละฮะ
เขา
<laughs> อยู่7 เดือนไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณพี่อ่ะ
ก็ช่วยเราดีนะ
<laughs> ครับครับ
เพราะว่า ขนาดเราเสียชีวิตไปแล้วเรายัง
ฟื้นมาอีก
อย่าไปคิดเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าคิดว่าญาติของคุณเสียหรือตัวคุณเสีย หมดลมหายใจไปแล้วตื่นขึ้นมาเขาก็ถามกันทั่วว่าเอ้ยคุณไปไหนมา หวยไม่ใกล้ออกอะไรว่า ไปเจอเลขเจออะไรบ้างไม่ใช่ เราก็มืดไปเฉยหลับไปเฉย
เห็นคนชุดขาวเลยไหมฮะ
ไม่มันมืดไปเฉย
อ่ะสุดท้ายมารู้จักกับบิม ก็ลองทาน
ครับ
ทำไมถึงคิดว่ามันจะช่วยได้
ผมเกรงใจ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
ผมจะบอกให้ผมซื้อเพราะว่าผมเกรงใจ
อ่าน
ญาติแฟน
อ่า
อืม นะ ผมกินตัวเนี้ยเพราะ
เดี๋ยวเกรงใจญาติแฟนหรือเกรงใจแฟนฮะ
เกรงใจแฟนนั่นก็ได้เกรง เฮ้
<laughs>
เกรงใจความเกรงใจเนี่ยทำให้เราดีขึ้น
เออเขาถึงร้องไงฮะความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี
อืม
อันนี้ถึงหายดีก็เพราะว่าความเกรงใจ
อืม เพราะว่า
ลองทานอยู่กี่เดือนนะฮะเมื่อกี้สิงหา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
กันยาตุลา
ประมาณ5 เดือน
5 เดือนนี้แผลเป็นยังไงฮะ
ไม่มีเลย
หายสนิทเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าทีมงานมีภาพมีเดี๋ยวเอาแทรกภาพให้คุณผู้ชมเห็นด้วยนะว่า
มันเป็นแผลที่น่ากลัวมาก
ก่อน ผมก็ไม่อยากเห็นตอนนี้เหมือนกันนะฮะขอให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วกันนะ
จะมัน
อาจารย์ครับผมขออนุญาตเรียนถามนิดนึงครับว่าโดยปกติการรักษาของการแพทย์ถ้าแผลที่เน่าเกิดจากอาการของเบาหวาน ปกติจะหายรักษายากมากคือเนื่องจากผมเองมีญาติเป็นเบาหวานเหมือนกัน ตัดตั้งแต่นิ้วข้อเท้าหัวเข่าคุณหมอตัดสะโพกได้คงอาจจะตัดไปด้วย นั่นคือวิธีการรักษาใช่ไหม
ตอนนั้นขึ้นมานี่แล้วโอ้โหขึ้นมานี่ไม่เป็นไรแล้ว
เออ
ผอมจนเนี่ยอย่างเงี้ยผมกำรอบนะกำรอบ
ตอน 30กว่านะฮะใช่ใช่ใช่
ขา มันผอม
ครับ
ตอนนี้ก็
ค่ะ ก็คือป้องกันการลุกลามของแผลอะค่ะเพราะว่าแผล
อืม
ในคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมันจะลุกลามเร็วมาก
แต่พอตัดมันก็มีแผลไหมฮะอาจารย์ครับ
ก็มีแผลแต่หมอก็จะให้ยาปฏิชีวนะอะไรมันถ้าตัดออกไปเนี่ยมันไม่มีเชื้อแล้วไงคะ
มี
อ๋ออือฮะ
นะคะมันก็จะรักษาง่ายขึ้น
ทุกวันนี้ยังต้องรักษาด้วยวิธีนั้นด้วย
ก็ต้องวิธีนี้แหละค่ะคือถ้าไม่งั้นแผลมันก็ลุกลาม ทุกวันนี้อาจารย์ถ้าใช้ของบิมของอาจารย์พิเชษก็ไม่ต้องแล้ว
เออแสดงว่ายังไม่มียาที่สามารถสมานหรือว่ารักษาที่ปลายเหตุตรงนั้น
จริงๆมันมีจริงๆมียาปฏิชีวนะแบบแรงๆได้นะฮะแบบที่
ยกเว้นการตัดหรือเปล่า ครับครับ ที่คุณพี่
คุณพี่บอกเมื่อตะกี้ว่าให้ตั้ง3ขวดใช่ไหมฮะ
4 ขวด
4 ขวดราคาแพงมากนะฮะ
4 ขวดต่อวัน ยาแพงยาตัวนั้น
อืม
อันนี้ก็ป้องกันการติดเชื้อนั่นแหละฮะแต่ถ้ามันยังลามอยู่
แพงมาก
อืม
ยังไงก็ต้องตัดออกอะฮะไม่งั้นมันก็จะลามเร็วขึ้น
อืมอืม
อาจจะต้องเสียขาจนถึงต้นขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย <laughs> ผมมองว่าน่ากลัวก็อย่าเป็นกันเลย เพราะว่าเนี่ย เขาเจาะนะฝ่าเท้านี่เพื่อเอาหนองออกเขามีเข็มลงไปดึงมาบีบพุ่ง แบบมองดูนะโอ้โห
เห็นเห็นคาตาเลยเนี่ย
มันรับไม่ได้
โอ้พฤติกรรมของคุณพี่เองก็คือทานหวานหรือเปล่าฮะหรือว่ามี
กรรมพันธุ์
เป็นกรรมพันธุ์คุณแม่เป็นกรรมพันธุ์นะฮะอ่ะ
คุณแม่เป็น ครับ ลูกทั้งหมดเป็นหมดเลยทุกคน
แล้วตอนนี้ระดับน้ำตาลเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ถึง200นะ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะอะไร ก็อาจจะเป็นอาหารเสริมตัวนี้ก็ได้
ไม่มีตัวอื่น
ผมไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
คุณลุงไม่ได้ทานตัวอื่นเลย
ครับไม่มีอาหารตัวอื่น เพราะว่าเป็นคนเชื่อยาก
เป็นคนเชื่อยากนี่แหละครับคนที่เชื่อยากอย่างเงี้ยผมถึงอยากคุยด้วยอาจารย์พิเชษครับ
โอ้ไม่เลยนะถ้าไม่ได้ญาติของแฟนครับผมก็คงจะตายไปแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆว่าเขามาบาง ก็เรามีตังค์นิดหน่อยไปกลัวแล้วว่าลองกินดูนี่
คือเรื่องของการเปิดใจนะฮะอาจารย์ครับผมเรียนถามนิดนึงว่า
แต่ว่า
สูตรสีฟ้าเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเบาหวาน
ครับ
คราวเนี้ยเมื่อคุณอย่างกรณีของคุณลุงพอรับประทานเข้าไป แผลดีขึ้นระดับน้ำตาลลดลง
ครับ ก่อนอื่นผมไม่อยากจะให้พวกเราหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเข้าใจผิดว่า พอใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปั๊บ
ครับ
ไม่ต้องใช้ตัวอื่นเลยนะครับ
อืม
ผมว่าอาการที่ดีขึ้นมันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันของยาที่หมอให้
ครับ
กับของเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าได้ยินตรงนี้แล้วยาหมอไม่เอาแล้ว
อืม อ๋ออ๋อไม่ได้ไม่ได้
ใช้แต่อย่างเราแล้วก็อีกหน่อยมันก็หายไปเอง
ครับ
ถ้าเข้าใจผิดตรงนั้นน่ะเรากำลังจะทำ อันตรายกับผู้ฟังแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าร่วมด้วยช่วยกันไป
ครับใช่ครับ อืม
เราทราบดีว่า แคปซูลไดบิน็อกซ์แคปซูลสีฟ้าของเรา
ครับ
นะครับ ก็ไปลด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปจนกระทั่งทำลายตัวเราเองคือไปทำลายตับอ่อน แล้วก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินจนกระทั่งเกิดเป็นเบาหวานขึ้น
ครับ
นะฮะเราก็ลดมันลงมาซะแล้วอาการเบาหวานก็ดีขึ้นเอง แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง อาการแผลที่เป็นแผลอักเสบเนี่ยมันหายไปด้วยเนี่ย
อืม
ก็คงจะเกิดขึ้นเนื่องจากการร่วมด้วยช่วยกันของยาปฏิชีวนะที่หมอให้นะครับ แคปซูลของเราอาจจะมี GM1 อยู่ซึ่งมีความสามารถในการรักษาแผล โดยที่ไม่ใช่เป็นกลไกผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะฮะแต่ก็ไม่เชื่อว่ามันจะดีพอที่จะรักษาแผลได้อย่างถึงขนาดนั้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่จะใช้เฉพาะ แคปซูลสีฟ้าก็ควรที่จะมีครีมสำหรับทาภายนอกซึ่งผมเชื่อว่ามันฉมังมากเลยสำหรับจะเป็นยาทานะครับแผลก็จะแห้งอย่างรวดเร็วใช้คู่กันระหว่างตัวกินและตัวทาก็จะดีมากๆนะครับทีนี้กลับมาถึงอาการที่บอกว่าอาการอย่างอื่นก็ดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับ อืม อ๋อ หัวใจการเต้นหัวใจดี
หัวใจผมเชื่อว่า ความดันเนี่ยลดลง ความดันคงจะลดลง
อืม
แล้วก็ไขมันในเลือดก็จะลดลงด้วย
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ใช้แคปซูลสีฟ้าในเวลาเป็นเวลาต่อเนื่องนะฮะทุกรายจะเกิด ความดันลดลง ไขมันในเลือดก็ลดลง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น หัวใจก็จะปกติมากขึ้น
คือการลดลงอย่างที่ว่ามีคนบางคนบางท่านอาจจะกังวลนะครับมันจะต่ำไปไหมฮะ มีโอกาสจะต่ำไปไหมเช่นน้ำตาลจะต่ำเกินไปหรือ
หากว่ามีการใช้ ควบกับอินซูลินนะฮะ
ครับ
ตลอดเวลานะครับ ถ้าหากเราไม่ลดอินซูลินเวลาที่น้ำตาลเราเริ่มลด
ครับ
อินซูลินนั่นแหละจะตัวทำให้กดให้น้ำตาลของเราลดลงนะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราได้มีการตรวจระดับน้ำตาลตลอดเวลา
ครับ
เมื่อเราระดับน้ำตาลเลือดของเราลดลง เราก็ฉีดอินซูลินให้มันน้อยลง
อืม
นะครับเราก็ต้องวิธีการปรับอยู่ตลอดเวลาแหละครับ
อ๋อต้องปรับ
แล้วสักวันหนึ่ง
ครับ
3 เดือน 4 เดือน เราก็จะพบว่าอินซูลินเราก็ไม่ต้องฉีดแล้วนะจากการที่เราปรับลดลงไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ขอให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับมีเครื่องตรวจน้ำตาลด้วยตัวเราเองนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดดูทุกวันทุก2 วันก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้าหากไม่มีเครื่องก็ให้หมอดูแลอย่างใกล้ชิด
อืม ครับอย่างกรณีของคุณลุงเองควรจะทานสีฟ้า
นะครับ ครับ ทานสีฟ้า
วันละสี่
วันละ4ครับ
อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ ขณะนี้ยังเข้าใจว่าน้ำตาลยัง100 กว่า200อยู่
ร้อยกว่า
100 กว่า
แต่ความดันนี่ เคย108 109นะตอนนี้มันก็เหลือ115 กับ
ครับ
อืม
90 85ถึงนะ
โอเค
ครับ
ความดันมันไม่ขึ้นแล้ว
ป
ครับครับ
กติครับเพราะฉะนั้นความสมดุลในภูมิคุ้มกันเนี่ยมันโอเคแล้วนะฮะ
ปกติ
ดีฮะเออ
ทีนี้ไอ้เบาหวานนี่คงจะต้องใช้ต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วผมคิดว่าคงจะหยุดไม่ได้หรอกนะฮะ
อืมอืม
อาจจะลดปริมาณการใช้ลงแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นกรณีที่เราเห็นคนที่ฉีดอินซูลิน4 ปีนี่นะครับตอนนี้เขาก็ไม่สามารถหยุดแคปซูลได้เพียงแต่ว่าใช้อาทิตย์ละ3 เม็ดเพื่อจะควบคุมระดับน้ำตาลแค่นั้นเองแล้วสุขภาพก็แข็งแรงมาก
ครับ อืม อาเอาครับเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
นะครับ